สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะไปให้อาหารปลานะครับ เราจะใช้ขนมปังยี่ห้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าขนมปังนี้หลายวันแล้วหมดอายุนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้อาหารปลานะครับ ว่าแถวๆนี้มีปลาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมกำลังเดินทางอยู่นะครับ กับเจ้าตัวเล็กนะครับ มีเสียงนะครับ เสียงรบกวนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ดูสถานการณ์ว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วนะครับ ว่าปลาน่าจะหิวนะครับ อาหารพร้อมนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำนะครับ มาจากน้ำธรรมชาตินะครับ จากลำธารที่มีการเปิดแล้วก็ขุดคูมาใหม่ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นช่องระบายน้ำนะครับ มีเสียงกรีดร้องนะครับท่านผู้ชม เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กๆนะครับ มีกองเชียร์ด้วยนะตรงนู้นครับ มีกองเชียร์ด้วยเนี่ย มีปุดๆแบบนี้คือปลาจะมี เอาขนมปังไป โยนเข้าไป โยนเลย แค่นั้นแม่ ปลาก็กินไม่อิ่มอ่ะ เดี๋ยวดูสักพักก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับว่ามีปฏิกิริยาอะไร
อะไร
ดูปลากินแล้ว นู่นนู่นนู่นปลากินแล้ว นู่นนู่นเริ่มมา เริ่มมาแล้ว นู่นนู่นนู่นเริ่มกินแล้ว พอปลาแถวนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่